สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP125 วันนี้ขอไม่มีอะไรแบบง่วงๆ ก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆ อย่างที่จ๊อบบอกนะฮะ มันเป็นช่วงจะเปลี่ยนเป็นหน้าหนาวแล้ว ก็เลยป่วยด้วย แล้วแบบคือป่วยไปเมื่อต้นเดือนกันยาครับ แล้วแบบว่าเหมือนอาการมันเกือบจะหายดีแล้ว แล้วพออากาศเปลี่ยนปั๊บก็เลยกลับมาป่วยอีกรอบ ยังไงก็อยากให้ รักษาสุขภาพกันด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวป่วยบ่อยๆ แล้วชีวิตจะแย่ลง <laughs> ช่วงนี้หลังจากที่บ่นเรื่อง perfectionist แล้ว ก็สำรวจตัวเองเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวคงจะมีซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตัวเองอีกรอบแล้วล่ะ แต่คราวนี้คงเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบลักษณะนิสัยการทำงานนู่นนี่นั่นวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มากกว่า แล้วก็อีกเรื่องนึงคือต้องแจ้งให้ทราบว่า โปรเจกต์ใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เริ่มพรุ่งนี้ อาจจะเริ่มในช่วงไหนช่วงหนึ่งของสัปดาห์หน้า ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกัน วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันไม่มีอะไร แบบเร่งด่วน มือถือแบตก็หมด ชาร์จก็ไม่ได้ นี่ก็เพิ่งได้ต่ออินเทอร์เน็ต โอเค บ๊ายบาย